เธอเป็นเพียงหญิงสาวยากจน แต่ยอมขายตัวเองให้เป็นภรรยาตามสัญญาให้กับซีอีโอสุดเย็นชา เพราะเงินคือทางรอดเดียวของเธอในโลกที่ไม่เคยเมตตา แต่วันแรกที่เข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หรู ลูกสาวของเขากลับวิ่งเข้ามากอดเธอแน่น แล้วเรียกเธอว่าแม่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครกันที่โกหก และผู้หญิงคนนี้กำลังจะเจอเรื่องสะเทือนใจอะไรในบ้านหลังนี้ อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบ มันจะทำให้คุณไม่กล้ามองกระจกในห้องตัวเองอีกเลย สาวจนรับข้อเสนอเป็นเมียสัญญาของซีอีโอเพื่อเงินแต่ลูกสาวเขากลับเรียกเธอว่าแม่ทันที เสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างอย่างต่อเนื่อง กลิ่นอับชื้นของพรมเก่าทำให้ห้องรับแขกของคฤหาสน์หรูดูเย็นเยียบ ขาของเธอสั่นเล็กน้อย แม้จะใส่รองเท้าส้นสูงราคาแพงที่ซีอีโอจัดให้ก่อนพามาส่งถึงบ้าน เขานั่งอยู่ตรงข้าม ใบหน้าคมเย็นชาของชายวัย30ปลาย สายตาคมเหมือนใบมีดจ้องเธอไม่กระพริบ แต่เธอไม่กล้าสบตา เธอแค่ต้องการเงิน เงินก้อนใหญ่ เพื่อจ่ายค่ารักษาแม่ เพื่อหนีจากห้องเช่าแคบๆที่มีแต่เสียงร้องไห้ของตัวเองในทุกคืน เราจะอยู่กันแค่ในนาม เสียงของเขาแข็งและเด็ดขาด ไม่มีความรักไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง และห้ามยุ่งกับลูกฉัน เธอพยักหน้า มือกำสัญญาแน่น กระดาษแผ่นบางที่แลกมากับชีวิตใหม่ที่เยือกเย็น แล้วเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากทางเดินด้านหลัง เธอหันไปช้าๆ เด็กหญิงตัวเล็กในชุดกระโปรงสีขาววิ่งเข้ามาหาเธอ ดวงตากลมโต ใบหน้าที่เหมือนภาพวาด ยิ้มกว้างจนเห็นฟันน้ำนมไม่ครบทุกซี่ แม่ เสียงเล็กๆนั้นดังขึ้นกลางความเงียบ เธอชะงัก หัวใจหยุดเต้น ริมฝีปากแห้งผากจนต้องกลืนน้ำลาย แม่กลับมาแล้วใช่ไหม เด็กหญิงวิ่งมากอดเอวเธอแน่น แขนเล็กๆโอบรัดเธอจนเธอไม่สามารถขยับตัวได้ เธอหันไปมองซีอีโออย่างช้าๆ แต่เขากลับหลบสายตา เหมือนซ่อนอะไรไว้ เกิดอะไรขึ้น เธอพึมพำออกมาแทบไม่เป็นเสียง กลิ่นแชมพูเด็ก สัมผัสของแก้มอุ่นๆที่แนบชิด เสียงหัวใจเด็กหญิงที่เต้นอยู่ตรงอก มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนแปลกหน้า มันคือความคุ้นเคยที่น่ากลัว เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มค้างที่ริมฝีปากเล็กๆ แม่เคยร้องเพลงนี้ให้หนูฟังก่อนนอน เธอหน้าชา ไม่เคยร้องเพลง ไม่เคยเห็นเด็กคนนี้มาก่อน แต่ริมฝีปากของเธอกลับขยับตอบออกไป นอนได้แล้วนะลูก คำพูดที่ออกจากปาก เหมือนหลุดจากส่วนลึกของจิตใจ เหมือนเคยพูด เหมือนเคยเป็นจริง ดวงตาของซีอีโอแข็งกร้าวขึ้นทันที เขายืนขึ้น เดินเข้ามาใกล้จนเงาของเขาทาบทับทั้งตัวเธอและเด็กหญิง เธอจำอะไรได้บ้างแล้ว น้ำเสียงนั้นเย็นเยือก ไม่มีความตกใจ ไม่มีความสงสัย มีเพียงการจับตามอง เธอหอบหายใจ พยายามดึงสติ แต่โลกทั้งใบเริ่มหมุน ภาพที่ไม่เคยเห็น เสียงที่ไม่เคยได้ยิน กำลังไหลทะลักเข้ามาในหัว ภาพห้องผ่าตัด เสียงเครื่องกระตุกหัวใจ มือของเธอที่เปื้อนเลือด เด็กหญิงที่กรีดร้องอยู่ข้างเตียง เสียงซีอีโอที่เคยพูดกับเธอเมื่อหลายปีก่อนดังขึ้นในหัว ถ้าเธอไม่ยอมลืมทุกอย่างฉันจะทำให้เธอลืมเอง มือของเขากระชากเธอจากเด็กหญิง แต่เธอไม่ปล่อย เด็กหญิงร้องไห้ เสียงร้องนั้นแทงทะลุหัวใจ เขาหยิบโทรศัพท์ กดเบอร์ พูดเพียงประโยคเดียว เธอเริ่มจำได้แล้ว ประตูด้านหลังเปิดออกทันที ชายชุดดำสองคนก้าวเข้ามาช้าๆ เธอกอดเด็กหญิงแน่น ขาเริ่มก้าวถอยหลัง ห้องกว้างเหมือนกลายเป็นเขาวงกต ผนังเคลื่อนตัว แสงไฟกระพริบ กลิ่นยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งรุนแรง เหมือนกลับมาอยู่ในโรงพยาบาลอีกครั้ง เธอกรีดร้อง เด็กหญิงกรีดร้อง ภาพตัดขาดอีกครั้ง ทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเสียงเดียวในหัว เธอไม่มีสิทธิ์เป็นแม่ของเด็กคนนี้ เสียงในหัวนั้นดังชัด ก้องกังวานเหมือนคำสั่งศักดิ์สิทธิ์จากใครบางคนที่อยู่เหนือทุกสิ่ง เธอพยายามลืมตา แต่เปลือกตาหนักราวตะกั่ว อากาศรอบตัวเย็นเยียบ เตียงใต้ร่างสั่นสะเทือนเบาๆ กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้น แสงไฟนีออนสีขาวกระพริบเหนือศีรษะ และเมื่อเธอลืมตาได้ สิ่งแรกที่เห็นคือเพดานสีขาว กับหน้ากากผ่าตัดของชายในชุดกราวสีเทา วัดคลื่นสมองมีการตอบสนอง เขาพูดเสียงแผ่ว ก่อนจะหันไปพยักหน้าให้ใครบางคนที่ยืนอยู่นอกม่าน เธอพยายามขยับนิ้ว แต่แขนทั้งสองข้างถูกตรึงไว้ด้วยสายรัดหนัง มีเข็มฉีดยาเสียบอยู่ที่ข้อมือ ของเหลวใสไหลช้าๆลงสู่เส้นเลือด หัวใจเธอเต้นรัว หูอื้อ เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงยังคงวงเวียนในความทรงจำ พาเธอกลับไปที่เดิม เสียงของซีอีโอดังจากมุมมืด ไม่ใช่คำขอ แต่เป็นคำสั่ง ม่านถูกเลื่อนออก เขาก้าวเข้ามา สายตาไร้ความรู้สึก แต่เธอมองเห็นบางอย่างในดวงตานั้น ความกลัว ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นความกลัวว่าความจริงจะหลุดออกมา เธอไม่ควรจะจำได้ เขากระซิบ เธอเลือกที่จะลืมแล้วไม่ใช่หรือ น้ำตาไหลออกจากหางตาเธอช้าๆ แต่เธอยังไม่เข้าใจ สิ่งที่เขาหมายถึงคืออะไร ฉันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เขาไม่ตอบ แต่หยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เปิดฝาเบาๆ ด้านในคือแหวนวงหนึ่ง และรูปถ่ายเก่าๆที่ซีดจาง ภาพในนั้นคือเธอ อุ้มเด็กหญิงคนนั้น ยืนข้างเขา ในชุดเจ้าสาวสีขาวที่เปื้อนเลือดเล็กน้อยตรงชายกระโปรง เธอเบิกตากว้าง จ้องรูปนั้น เหมือนสมองถูกฟาดด้วยค้อนหนักๆ เสียงเครื่องจักรบางอย่างเริ่มทำงาน กลไกในเตียงสั่นสะเทือน เหมือนกำลังจะกลืนร่างเธอลงไป เธอเซ็นยินยอมด้วยตัวเองแล้ว เขาพูด ยินยอมให้ลบความทรงจำเพื่อแลกกับการไม่รู้ความจริง เธอสั่นหัว แต่น้ำเสียงของเขาเฉียบขาด และตอนนี้เธอกำลังจะผิดสัญญา ประตูโลหะหลังห้องเปิดออก ชายในชุดขาวสองคนเดินเข้ามาพร้อมเข็มฉีดยาอีกหลอด ของเหลวข้างในเป็นสีฟ้าอ่อน สว่างจ้าเหมือนน้ำแข็ง เธอกรีดร้อง ร่างกายพยายามดิ้น แต่ไม่มีอะไรขยับได้ ซีอีโอก้มลงมาไกล หน้าของเขาอยู่ห่างแค่คืบ เธอไม่ใช่คนแรกที่อยากจำ เขากระซิบ แต่จำไว้ไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่พร้อมกับความจริง เข็มฉีดยาถูกยกขึ้นอย่างมั่นคง แสงสะท้อนจากปลายเข็มวาววับ เธอเบิกตากว้าง เสียงหัวใจเต้นดังก้องราวกับจะทะลุออกจากอก มือของชายชุดขาวเล็งไปที่เส้นเลือดที่ข้อมือ นิ้วเรียวแต่เบาๆตรงเส้นชีพจร สัมผัสนั้นเย็นเยียบจนเธอรู้สึกเหมือนโดนแช่แข็ง เธอกัดฟัน เสียงกรีดร้องในลำคอแหบแห้ง แต่ยังไม่ทันที่ปลายเข็มจะแตะเนื้อ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง หยุด เสียงเล็กแหลมคุ้นหู แหลมเกินกว่าจะเป็นเสียงผู้ใหญ่ ซีอีโอหันขวับ เธอเองก็หันไปตามเสียงนั้น แม้คอจะตึงราวกับถูกล็อกไว้ เด็กหญิงคนนั้น ยืนอยู่ตรงประตู ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ในแววตามีบางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็น ความทรงจำ ชัดเจน แน่นแฟ้น หนูบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้อีก เด็กหญิงตะโกน น้ำเสียงสั่นเครือ ชายชุดขาวชะงักมือ มองไปที่ซีอีโอ รอคำสั่ง ซีอีโอหันกลับมามองเด็กหญิง ขากรรไกรเขากระตุก ดวงตาเริ่มสั่นไหว ลูกยังเด็ก เขาพึมพำ ยังไม่ควรเห็นสิ่งพวกนี้ เด็กหญิงก้าวเข้ามา เดินช้าๆ เท้าเล็กๆเหยียบพื้นห้องอย่างมั่นคง เธอจับมือของหญิงสาวที่ถูกมัดไว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเบา แต่หนักแน่น นี่คือแม่ของหนู คำพูดนั้นไม่ใช่เพียงแค่ประโยค มันคือคำตัดสิน เสียงกระซิบจากอดีตที่ฝังแน่นในใจเด็ก CEO ยืนนิ่ง มือทั้งสองข้างกำแน่นจนเส้นเลือดปูด ความเงียบปกคลุมห้อง เสียงเครื่องจักรหยุดลง เพดานนิ่ง ไฟไม่กระพริบอีกต่อไป หญิงสาวยังหายใจหอบ ดวงตาเริ่มพรา แต่เธอรับรู้ มือของเด็กหญิงอบอุ่น แน่น มั่นคง CEO สูดลมหายใจ ดึงมือขึ้นปิดหน้า เสียงหัวเราะในลำคอดังแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความขมขื่น พวกเธอ รู้แล้วสินะ เขาพูดช้าๆ งั้นก็ไม่มีทางเลือก เขาหันไปหาชายชุดขาว สายตาสั่งการโดยไม่ต้องเอ่ยคำ แต่ชายคนนั้นไม่ขยับ ฉันบอกให้ฉีดซะ เขาตะโกน เสียงกระแทกสะท้อนทั่วห้อง แต่ชายชุดขาวส่ายหน้า ถอยหลังช้าๆ และพูดประโยคเดียวอย่างเย็นเยียบ เธอไม่ใช่เจ้าของที่นี่อีกต่อไป ดวงตาของซีอีโอเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น ใบหน้าเขาซีดลงทันที เขาก้าวถอย เหมือนถูกกระชากวิญญาณออกจากร่าง ไม่ นี่มันแผนของพวกแกใช่ไหม เสียงเขาแตกพร่า แผ่วเบาลงทุกคำ เหมือนพยายามยึดเกาะอะไรบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริง เด็กหญิงยังจับมือหญิงสาวไว้แน่น นิ้วเล็กๆสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังจ้องตรง คุณแม่กลับบ้านกันเถอะ เธอพูด เบา แต่กรีดลึกไปถึงขั้วหัวใจ ทันใดนั้น เสียงประตูอีกบานเปิดออก ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสูทสีดำเดินเข้ามา ร่างสูงสง่า แววตาคมกริบ เบื้องหลังเธอมีชายอีกสองคนในชุดทหาร เธอถือแฟ้มเอกสาร และวางมันลงบนโต๊ะโลหะกลางห้อง คุณถูกถอดจากตำแหน่งผู้ดูแลโครงการแล้ว เธอพูดกับซีอีโอ คำสั่งมีผลทันที เสียงในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจหอบของซีอีโอที่ตอนนี้คุกเข่าลงกับพื้น มือสั่น ปากพึมพำ เหมือนมนุษย์ที่ถูกถอดหัวใจ หญิงสาวบนเตียงค่อยๆได้รับการคลายสายรัด ชายในชุดขาวอีกคนช่วยพยุงเธอ มือของเธอสั่น แต่ตากลับจับจ้องไปที่เขา ชายที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยเธอ ล่อลวงเธอ สัญญาทุกอย่าง แลกกับความเงียบ เขาไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองเธอ เพียงกอดหัวตัวเองไว้แน่น เสียงสะอื้นเบาๆดังลอดออกมา เป็นเสียงของใครบางคนที่รู้ว่า ทุกอย่างจบลงแล้ว เด็กหญิงจับมือแม่ไว้ เดินเคียงกันไปยังประตูห้อง แต่ก่อนจะพ้นธรณี เสียงแหบแห้งของซีอีโอดังขึ้น เธอจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เห็นในที่นี่ หญิงสาวหยุดเดิน หันกลับ สบตาเขา และคุณจะไม่มีวันลบมันได้อีก เธอพูด ด้วยเสียงที่นิ่ง เยือก และแน่นอนกว่าครั้งไหนๆในชีวิตเธอ หญิงสาวจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา ที่บัดนี้ไร้แวว ราวกับช่องว่างอันว่างเปล่าที่กลืนกินตัวเอง เขานิ่ง เหงื่อไหลซึมตามขมับ มือยังสั่น คล้ายพยายามคว้าบางอย่างในอากาศ แต่คว้าไม่เคยได้ หญิงสาวก้าวเข้าไปไกล เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังกังวานในห้องที่เงียบงัน เธอหยุด ยืนอยู่ตรงหน้าเขา ก้มลงกระซิบชิดหู ฉันอาจยอมเป็นเมียในสัญญา แต่คุณไม่เคยเป็นสามีในชีวิตจริง คำพูดของเธอเฉือนลึก เหมือนใบมีดบางเฉียบ กรีดผ่านสิ่งที่หลงเหลือในหัวใจของเขา เขาทรุดลงไปอีก ร่างทั้งร่างเหมือนจะสลายหายกับพื้นเย็นเฉียบ หญิงสาวไม่หันกลับ เธอเดินต่อ มือหนึ่งกุมมือของลูก อีกมือหนึ่งลูบหน้าท้องที่ยังแบนราบของตัวเองเบาๆ เธอรู้ มีอีกชีวิตอยู่ในนั้น ชีวิตที่เขาไม่เคยรู้ ชีวิตที่เกิดจากความเงียบ ความอดทน และความกลัว แต่บัดนี้ มันจะเติบโตจากความกล้า และความรัก เมื่อประตูปิดลง เสียงล็อกดังแกรก ราวกับปิดฉากทุกสิ่งที่ผ่านมา ในห้องนั้น CEO นั่งเดียวดาย เสียงหัวเราะของลูกสาวที่เล็ดลอดจากนอกประตู แทงลึกเข้าไปในโสตประสาทของเขา มันคือเสียงที่เขาไม่มีสิทธิ์จะได้ยินอีก และเขารู้ดี ไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว CEO นั่งนิ่ง เงาสะท้อนจากพื้นเย็นใต้ตัวเขาสะท้อนใบหน้าที่บิดเบี้ยว ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เป็นความกลัว กลัวความจริง กลัวอดีต กลัวสิ่งที่เขาเลือกทำลงไปด้วยมือของตัวเอง เขาเอื้อมมือไปแตะรอยเลือดเล็กๆที่ปลายเข็ม ที่ยังวางอยู่บนถาดเหล็ก มือเขาเปื้อน แต่มันไม่ใช่เลือดใคร เป็นเลือดของเขาเอง จากบาดแผลเล็กๆตอนกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า แหบพร่า ปะปนกับเสียงน้ำตาที่ไหลออกมาช้า ฮ่าฮ่า ผู้หญิงในชุดสูทกลับมายืนตรงหน้าเขา สายตาเธอเรียบเฉย มือถือแฟ้มเอกสารอีกเล่ม เธอโยนมันลงพื้นตรงหน้าเขา และนี่คือรายชื่อเหยื่อทั้งหมดของคุณ เสียงเธอชัดเจน เย็นชา ไร้เยื่อใย เขามองดูชื่อแต่ละชื่อ บางชื่อเขาจำได้ บางชื่อเขาเคยลืม บางชื่อเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยมีอยู่ แต่ตอนนี้ ทุกชื่อเหมือนมีน้ำหนัก หนักจนเขาหายใจไม่ออก เขาล้มลงกับพื้น คุกเข่ากับเอกสารพวกนั้น มองมันอย่างคนที่รู้ว่าถูกพิพากษาแล้ว โดยไม่มีโอกาสอุทธรณ์ ด้านนอกอาคาร หญิงสาวก้าวขึ้นรถตู้คันสีดำ เด็กหญิงนั่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า มือเล็กจับมือแม่ไว้แน่น หญิงสาวหันไปมองอาคารเบื้องหลังครั้งสุดท้าย ตึกสูงที่เคยเหมือนคุก ที่เคยมีเสียงกระซิบคำสัญญาที่ไม่มีวันเป็นจริง ที่เคยเป็นสถานที่ที่เธอถูกเปลี่ยนจากมนุษย์ เป็นเพียงเงา ตอนนี้ เธอออกมาแล้ว เสียงเครื่องยนต์สตาร์ท ประตูปิด รถแล่นออกจากรั้วเหล็กอย่างช้า ฮ่าฮ่า ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นฝนจางๆลอยมาแต่ปลายจมูก เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่า ครั้งแรกในรอบหลายเดือน ที่เธอรู้สึกว่า อากาศบริสุทธิ์จริง ฮ่าฮ่า หญิงสาวลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ท้องฟ้าเบื้องบนปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหม่น แต่สำหรับเธอ มันคือท้องฟ้าที่เปิดกว้างที่สุด รถตู้เคลื่อนผ่านป้ายทางออก เสียงยางเสียดกับถนนเปียกฝนดังแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบของอิสรภาพ เด็กหญิงยังคงกอดตุ๊กตาไว้แน่น เงยหน้ามองเธอด้วยแววตาไร้เดียงสา แม่จะไม่ทิ้งหนูใช่ไหม เสียงนั้นเบา แต่สั่น หญิงสาวพยักหน้า มือไล้ผมของลูกเบา ฮ่าฮ่า แม่จะอยู่ตรงนี้เสมอ แววตาเธอสั่นระริกเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะหัวใจของเธอกำลังเริ่มเต้นอย่างเต็มที่อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเอาชีวิตรอด แต่เพื่อปกป้อง เธอหันไปมองกระเป๋าผ้าใบเล็กในมุมรถ ข้างในมีเงินสดไม่กี่พัน กับผลอัลตราซาวด์ขาวดำแผ่นเล็ก ฮ่าฮะ ใบเดียวที่เธอเคยพยายามเผาทิ้ง แต่กลับล้มเหลวทุกครั้ง เพราะมันคือหลักฐานเพียงชิ้นเดียว ที่ยืนยันว่าเธอยังเป็นมนุษย์ เสียงฝนเริ่มดังขึ้น หยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หญิงสาวหลับตาลงอีกครั้ง ยอมให้เสียงฝนกล่อมเธอ พาเธอห่างจากเสียงกรีดร้อง คำสั่ง และแววตาเย็นชาในห้องนั้น ในความเงียบ เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง มันเต้นชัด หนักแน่น และกล้าหาญกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเธอไม่ได้หนีอีกต่อไปแล้ว เธอกำลังเริ่มต้นใหม่ ในโลกที่เธอเลือก ไม่ใช่โลกที่ถูกบังคับให้รับไว้ แสงจากไฟถนนส่องลอดผ่านม่านกระจก ไหลผ่านใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นคราบน้ำตาที่แห้งติดผิว เธอเอื้อมมือไปเปิดหน้าต่าง ลมฝนพัดเข้ามา เย็นเฉียบ แต่มันทำให้เธอรู้สึกมีชีวิต เด็กหญิงข้างตัวเริ่มหลับตาพริ้ม ใบหน้าเล็กเอนพิงแขนเธอ หัวใจของหญิงสาวสั่นไหว แต่ไม่ใช่เพราะกลัวอีกแล้ว เธอมองลูก มือไล้ไปตามแก้มเล็กๆอย่างแผ่วเบา หนูคือของขวัญที่แม่ไม่เคยขอ แต่แม่จะปกป้องหนูด้วยทั้งชีวิต ในวินาทีนั้น เธอไม่ใช่ภรรยาชั่วคราว ไม่ใช่นางแบบตกอับ ไม่ใช่เครื่องมือของใคร แต่เป็นแม่ เป็นผู้หญิงที่เลือกจะลุกขึ้น ด้วยแรงจากความรักแท้จริง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น หน้าจอสว่างวาบขึ้นด้วยชื่อที่เธอไม่อยากเห็นอีก คุณคิม จุนโฮ เธอจ้องมันอยู่ครู่หนึ่ง เสียงหัวใจเต้นรัว ไม่ใช่เพราะคิดถึง แต่เพราะเลือดในอกกำลังตัดสิน เสียงยังดังต่อเนื่อง เหมือนมันจะไม่มีวันหยุด สุดท้าย เธอเอื้อมมือ เปิดหน้าต่างกว้างขึ้น และโยนโทรศัพท์ออกไป แสงหน้าจอหมุนคว้างกลางอากาศ ก่อนจะตกกระแทกพื้นถนน แตกกระจาย เธอไม่หันไปมอง สายลมที่ปะทะใบหน้าทำให้เธอยิ้มบาง ฮ่าฮะ เพียงครู่เดียว ฟ้าแลบแปลบปลาบเหนือเส้นขอบฟ้า ตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องกึกก้อง เด็กหญิงสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังไม่ตื่น หญิงสาวกระชับผ้าห่มให้ลูก ดึงตัวน้อยๆเข้ามาใกล้กว่าเดิม ในอ้อมแขนของเธอ ไม่มีที่ว่างให้กับอดีตอีกต่อไปแล้ว เสียงฝนเริ่มซา หยดน้ำไหลย้อยจากขอบหลังคารถ เป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกาที่ค่อยๆบอกเวลาใหม่ รถตู้แล่นออกสู่ถนนใหญ่ ไฟหน้ารถตัดทะลุม่านหมอกบาง ฮ่าฮะ เปิดทางให้อนาคตที่ยังไม่ถูกเขียน หญิงสาวเอนหลังพิงเบาะ หายใจลึก ในอบอุ่นด้วยความเงียบสงบ ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเงียบ แต่เพราะในใจเธอไม่มีเสียงร้องไห้อีก ในมือถือไว้แน่น ไม่ใช่สัญญา ไม่ใช่เช็คเงินสด แต่เป็นมือของเด็กหญิงตัวเล็ก ที่เรียกเธอว่าแม่ เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจเต็มไปด้วยฝุ่น หลุม และความเหน็บหนาวของผู้คนที่เคยมองเธอด้วยสายตาดูแคลน แต่ในตอนนี้ เธอมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว ศักดิ์ศรี และความรักแท้จริงที่ไม่ต้องเซ็นสัญญา รถหยุดชั่วครู่ที่แยกไฟแดง เธอมองกระจกด้านข้าง เห็นเงาตัวเองซ้อนทับกับใบหน้าเล็กๆของลูก ใบหน้าเดียวกันที่ในวันแรกเธอเคยไม่กล้ามอง แต่วันนี้ มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอกล้าสู้ ไฟเขียวสว่างขึ้น รถเคลื่อนตัวอีกครั้ง หญิงสาวหลับตา ปล่อยลมหายใจยาว และยิ้ม เพราะทุกสิ่งที่เธอเคยเสีย มันพาเธอมาถึงจุดนี้ จุดที่เธอไม่ใช่ภรรยาในสัญญาอีกต่อไป แต่เป็นแม่ ที่พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยหัวใจที่ไม่มีวันขายให้ใครอีกแล้ว